O organic, B benevolence, E eagerness, C compliance, compliance. O O O
เมื่อชีวิตจะเดินทางไกล คิดจะทำอะไรดีๆ ก็จำเป็นต้องมีจุดหมายหัวใจสำคัญ เกียรติยศของสพท ใช้เวลาสั่งสมมานาน
สวัสดีค่ะ ดิฉัน พรสุดาพุกประเสริฐ งานประชาสัมพันธ์ กลุ่มอำนวยการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสาม ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยงจันทร์สุพรรณสาม ซึ่งจะได้นำเสนอเนื้อหาสาระ ความรู้ ตลอดจนการขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติ ของท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสาม ท่านดอกเตอร์อำนาจเหลือน้อย วันนี้เรามีสิ่งดีๆที่จะมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกัน จะมีอะไรกันบ้างนั้น เรามารับชมกันได้เลยค่ะ
แม่น้ำท่าจีน สายธารแห่งวิถีชีวิต และความทรงจำของชาวสุพรรณบุรี สะท้อนประวัติศาสตร์ และความเชื่อมโยงของชุมชนมานานกว่า หนึ่งร้อย ปี และวันนี้เราขอนำทุกท่านมาสัมผัสกับเรื่องราวของอาคารท่าจีนอันทรงคุณค่า และการฟื้นฟูปรับปรุงให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสาม ย้อนกลับไปในอดีต อาคารท่าจีน เดิมเป็นอาคารเรียนไม้ ใต้ถุนสูง ตั้งอยู่เชิงเขาพระริมแม่น้ำท่าจีน อดีตเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนบ้านเขาพระ แต่เมื่อมีสะพานข้ามแม่น้ำท่าจีนในพื้นที่ เด็กนักเรียนส่วนใหญ่จึงย้ายไปเรียนที่โรงเรียนวัดเขาพระ จนกระทั่งได้รับการพัฒนาเป็นสำนักงานการประถมศึกษาอำเภอเดิมบางนางบวช ในปี สองพันห้าร ร้อยสี่สิบหก ดอกเตอร์ไพศาล ปันแดง ผู้อำนวยการในขณะนั้น ได้ริเริ่มฟื้นฟูอาคารท่าจีน โดยใช้งบประมาณ สี่แสน บาท ในการเคลื่อนย้ายอาคารมาอย่างริมฝั่งแม่น้ำท่าจีน พร้อมปรับปรุงและตกแต่งให้สวยงาม ด้วยงบประมาณและเงินบริจาครวมกว่า หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท อาคารแห่งนี้จึงกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจของสำนักงาน และเป็นอาคารรับรองริมแม่น้ำท่าจีนแห่งแรกของประเทศไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้การนำของ ดอกเตอร์อำนาจเหลือน้อย ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต สาม ได้ดำเนินโครงการปรับปรุงอาคารท่าจีน ให้กลายเป็นห้องประชุมสุวรรณปุญญารักษ์ โดยได้รับงบประมาณสนับสนุนจากการบริจาคของพระครูสุวรรณปุญญารักษ์ เจ้าคณะตำบลเดิมบาง เจ้าอาวาสวัดเดิมบาง เป็นจำนวนเงิน หนึ่งล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท สำหรับการปรับปรุงครั้งนี้ เริ่มต้นด้วยการสำรวจและออกแบบ เพื่อให้มั่นใจว่าโครงสร้างอาคารมีความแข็งแรง และเหมาะสมกับการใช้งานในรูปแบบใหม่ ที่เน้นการตอบสนองต่อความต้องการที่หลากหลาย จากนั้นดำเนินการรื้อถอน และติดตั้งฝ้าใหม่ พร้อมปรับปรุงตกแต่งภายใน เพื่อให้พื้นที่ภายในมีความสวยงาม และน่าใช้งานยิ่งขึ้น นอกจากนี้ได้มีการต่อเติมหลังคาชานระเบียงริมน้ำ เพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอย และป้องกันแสงแดดและฝน พร้อมทั้งติดตั้งระบบไฟฟ้า ระบบเครื่องเสียง และระบบอินเทอร์เน็ต เพื่ออำนวยความสะดวก และตอบโจทย์การใช้งานในทุกฟังก์ชัน โดยได้ตรวจสอบความสมบูรณ์ในทุกขั้นตอนก่อนส่งมอบงานอย่างละเอียด ห้องประชุมสุวรรณปุญญารักษ์ ไม่เพียงแต่เป็นสถานที่สำคัญสำหรับการจัดกิจกรรมและการประชุม แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจ ที่สะท้อนถึงการพัฒนาอย่างกลมกลืนระหว่างอดีต และปัจจุบัน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต สาม ขอเชิญทุกท่านร่วมภาคภูมิใจกับห้องประชุมแห่งนี้ ซึ่งตั้งอยู่ริมแม่น้ำท่าจีน และยังคงเป็นศูนย์กลางแห่งความทรงจำ และการบริการทางการศึกษาของชุมชนในพื้นที่ต่อไป
C compliance. Compliance.